ใส่เลยครับ wave สุดท้ายครับทุกคนบอสบอสหลุดครับทุกคน บอสหลุดครับเราแตกไปตัวนึงแล้วครับทุกคน
NEGIKILEN
สวัสดีครับทุกคนผมNEGIKILENนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมารีวิว Roblox Tower Defender นั่นเองครับผมตอนอันนี้ครับเป็น map Tower Defender Beta นะครับผมซึ่งเป็น map ที่มีดาบพิฆาตอสูรด้วยนะครับนี่ทุกคนจะเห็นว่าด้านหลังมีตัวละครอยู่นะครับโดยการที่เราจะ summon ตัวละครตรงนี้มาได้นะครับกดตรงนี้เลย นะครับก็คือการเก็บตังค์นั่นเองเมื่อวานผมได้ลองไปเล่นด่านหนึ่งแล้วนะครับก็มันด่านแรกมันให้มาห้าสิบบาทนะครับก็เนี่ยครับมันจะเป็นอัตราการสุ่มของตัวละครที่จะโผล่ออกมานะครับ ก็เริ่มต้นที่สองร้อยบาทนั่นเองหรือสองร้อยเหรียญนะครับก็ ใครที่อยาก summon ตัวละครนะครับก็เก็บตังค์แล้วมา summon กันได้อ่ะนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าตัว Tower Defender ที่เป็นดาบพิฆาตอสูร Demon Slayer เนี่ย จะสนุกขนาดไหนนะครับแล้วก็จะแบบเฮ้ยมันจะยากหรือว่ามันจะมีบอสหรือมีอะไรไหมก็ต้องรอติดตามชมกันให้ดีนะครับอ่ะแต่ก่อนที่จะไปดูกันนะครับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe ช่องNEGIKILENมุ่งสู่ ห้าแสน Subscribe ไปด้วยกันครับผมผมขอสัญญานะครับว่าจะพาทุกคนไปถึงหนึ่งล้าน Subscribe นะครับผมตอนนี้ก็ สามแสนสามหมื่น แล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากครับอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกาเฮ้ยเสียเวลานะครับผมเราก็จะไปลองเล่นกันเลยนะฮะ นี่นะครับอันนี้ก็ข้างบนก็เป็นอัตราเปอร์เซ็นต์นะครับผมกี่ยูแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เองสี่ดาว นะครับมันก็จะมีดาวบอกนะครับในการสุ่ม เออโอ้โหทันจิโร่ใช้ขวานนี่คือแบบตั้งแต่แรกเลยนะ คือกากมากหนึ่งดาวนะครับโอกาสออก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้ยเซนิสึสองดาวโอ้โหทำไมเซนิสึ เซนป่าเซนของเราทำไมแค่สองดาวเองโอ้โหรับไม่ได้ ตัวละครของเราก็จะมีสามตัวนี้นะฮะก็จะมีเฮ้ย อ่าตัวนี้เป็น skill heal นะครับตัวนี้ก็จะเป็นนินจานะครับเป็นสายโจมตีระยะไกลนะครับแล้วตัวนี้ก็จะเป็น Slayer คือเป็นแบบอ่าเป็นตัวที่ใช้ดาบฟันนั่นเองเฮ้ยมันมีฟิวชั่นด้วยเหรอเฮ้ยมีผสมด้วยครับทุกคน โอ้โหมีการผสมเพิ่มดาวด้วยครับทุกคนโหเจ๋งมากมีระบบงี้ด้วยเฟี้ยว อันนี้ก็จะมีสองโหมดนะครับจะมี Story Mode กับ Infinite Mode นะครับ Infinite Mode ผมยังไม่ได้ลองนะเคยลองไปจาก Story Mode นะครับผ่านไปแล้วด่านแรกนะครับเดี๋ยวเราจะไปลองด่าน หนึ่งทับสองกันครับคือมันจอยเป็นปาร์ตี้ได้นะครับถ้าใครที่มีเพื่อนเล่นด้วยนะครับก็สามารถมาเล่นกับเพื่อนได้เลยจริงๆอะผมอัดคลิปตัดต่อเสร็จเมื่อวานตอนตีห้าแล้วนะครับแต่ปรากฏว่าเนี่ยด้วยความที่ตอนนี้ผมปิดเพลงอยู่นะครับมันติดลิขสิทธิ์ทุกคน แม่งโคตรเซ็งเลยอะ นี่ครับเราก็จะวางตัว Slayer ของเราไว้ตรงนี้เลย ตัวฮิวยังไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะวาง วางตัวตีไก่ไว้ตรงนี้สักตัวหนึ่งครับ นี่ นะครับ เอา Slayer ไว้สองตัวเลย นี่ฟันไว้ก่อนเลย นี่ครับ แล้วก็เดี๋ยวมันก็จะฟาร์มเราก็ฟาร์มตังไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะวางอ่า ตัวที่เป็นตัวฮิว ตัวฮิวเนี่ยจะจะอยู่ด้านบนนะครับ นี่ มันก็จะมีระยะการฮิวนะครับ ถ้าใครที่อยากอัปเกรดตัวละครก็สามารถจิ้มไปที่ตัวละครของเราได้เลยนะครับ แล้วกดอัปเกรดได้เลย เฮ้ยทำไมไม่ฮิวอ่ะ เออฮิวสักที นะครับ มันก็อัปเกรดได้เลยอย่างนี้นะฮะ อัปเกรดมันก็จะเพิ่มความเก่งครับ นี่เราเพิ่มตัวนี้ไปก่อน ขั้นสามแล้วโหตัวฮิวมันไม่ฮิวเลย นะครับ ถ้าเราเนี่ยมันก็จะมีบอกนะครับว่าเมื่อเราอัพเลเวลมันนะครับ มันก็จะแบบฮิวจากสิบเป็นสิบสี่เป็นสิบแปดเป็นสามสิบ cooldown ก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับ นี่เราก็อัพไปก่อนเลยแล้วเดี๋ยวเราค่อยซื้ออีกตัวหนึ่งอ่ะซื้ออีกตัวหนึ่งแล้วกัน นะครับ มันจะได้ช่วยกันฮิวได้ นี่ พวกอสูรมันก็จะออกมาจากถ้ำนะครับ โอ้โหทุกคนมี อสูรแบบวิ่งมานะครับ แล้วก็จะมีอสูรแบบคานด้วย อสูรแบบคานก็จะเลือดน้อยนะฮะ อสูรแบบที่วิ่งมาก็จะแบบเลือดเยอะหน่อยถึกหน่อย แล้วเดี๋ยวมีบอสด้วยนะทุกคน โหตอนนี้เรา ตัวละคร เราเริ่มฮิวไม่ทันครับ เราจะต้องอัปเกรด ตัวฮิวเพิ่มขึ้นนะฮะ ก็อัปเกรดความแรงด้วยนะครับทุกคน เพราะว่าความแรงเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่เห็นไหม damage มันจะหกสิบ แปดสิบ ร้อยสิบห้า ร้อยสามสิบห้าครับ แล้วก็จะมีระยะด้วย แล้วก็ cooldown ในการโจมตีฮะ เราจะเพิ่มสายปาไกลเข้าไปครับ นี่ นินจา นินจา อื้อหือนี่มาแล้วครับ ต้องช่วยกันครับ จะยากกว่าด่านหนึ่งทับหนึ่งนะหนึ่งทับหนึ่งง่ายมากเลย แบบง่ายแบบง่ายเวอร์ อันนี้ก็จะค่อนข้างยากขึ้นมานิดนึงนะครับ เราจะอัพให้เป็นขั้นสุดเลยครับ ขั้นสี่เลย นี่เลเวลสี่แล้วครับ หนึ่งภารกิจก็จะมีประมาณสิบห้า wave นะครับ ซึ่ง wave แรกๆเนี่ยก็จะง่ายทุกคน แต่พอ wave สิบสี่ สิบห้าดิ โหยากแล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะ ตัวฮิวสองตัวน่าจะพออยู่นะครับ แล้วเราเราก็ จะมีตัวปาไกล เพิ่มขึ้นนะฮะ อัพตัวนี้ก่อนให้เป็น ขั้นสี่เลเวลสี่ก่อนนะฮะ แล้วเราก็จะเฉลี่ยอัพ ตัวละครที่เป็นสายปาไกลครับ เพราะตอนนี้ตัวฮิวเราค่อนข้างเพียงพอแล้ว เนี่ยเพราะตัวปาไกลทุกคนสังเกตปะ มันจะแบบ มันจะปาได้ตั้งแต่แบบ ตั้งแต่อยู่ยังไม่ออกมาจากถ้ำเลยอะ นี่ เรียบร้อยครับ ทีเดียวตายหมด wave เก้า <coughs> เดี๋ยวมันจะมี item แล้วมี skill ของ skill ผมยังไม่ได้ลองนะครับ แต่ว่ามันจะมี item ตกในแบบ wave สิบสี่ สิบห้า อะไรอย่างนี้นะครับ เราก็สามารถเอา item เนี่ยมาใส่ให้ตัวละครตรงนี้ได้นะครับ มันก็จะมีแบบที่เคยเก็บได้ก็จะเป็นเสื้อแล้วก็เป็นดาบนะครับ ก็คือจะเพิ่ม damage กับเพิ่มเลือดอะไรอย่างนี้ นี่เราอัพให้ max level เลยครับ เอาละครับ มันเริ่มเริ่มโถมมาหนักแล้วครับ ตอนนี้ มาแล้วครับ เริ่มโถมมาหนักเรื่อยๆขึ้นแล้วฮะ เราจะอัพ เก็บตังค์แล้วอัพตัวฮิวไว้ก่อนเลยนะครับ รอไว้เผื่อ wave ท้ายๆนะครับ ถ้าใครที่แบบว่าเอออยากเตรียมการก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็เปิด setting แล้วก็เอา auto skip เป็น off ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะถามอ่าเวลา wave ต่อมามันจะมาอย่างเงี้ยมันจะแบบมันจะถามเราว่าจะให้มาเลยไหมอะไรอย่างเงี้ยเผื่อบางทีนี่มีของแล้วหล่นมาแล้วครับ นี่เราได้เสื้อมาสองตัวครับทุกคน เราใส่เลยครับ นี่ใส่เสื้อเสื้อมันอ่ามันจะบวกเลือดนะครับ แล้วก็วิส withstand สามนี่คืออะไรผมไม่แน่ใจ เฮ้ยหล่นมาอีกอันนึงแล้วครับ นี่ได้ดาบครับทุกคน ให้ตัวนี้ใส่ดาบแล้วกัน ดาบบวก damage ยี่สิบครับ มาแล้วครับ wave หลังๆนี่เริ่มถึกแล้วนะทุกคนดูดิ นะครับ ตัวเราเริ่มมีเสียเลือดแล้วนะครับตอนนี้ สู้เขาทุกคน สู้เขาโหโหเลือดเราเริ่มลดเยอะแล้วครับทุกคน ไม่ได้แล้วครับ เราต้องมีตัวฮิวเสริมเพิ่มแล้วครับ ไม่งั้นไม่ทันนะครับทุกคน โหทุกคนดู ตอนหลังๆนี่แบบโอ้โห item มาครับ เราต้องรีบใส่ item ครับ โหตัวนี้ต้องเปลี่ยน item ว่ะ เราใช้โจมตีไม่ได้ เราต้องเพิ่มความถึกเข้าไปครับ แล้วก็ใส่ item ใหม่อีกแล้วครับ ได้อะไรครับ อันนี้ได้ดาบอีกครับ เราต้องใส่ดาบให้นินจานะฮะ นินจาสองตัวแล้วใส่ดาบ ใส่ดาบไปเลยสามตัวครับ โอ้โหทุกคนตอนนี้เยอะมาก จะฮิวไม่ทันเอาครับ นี่มี นักล่าอสูรนะครับ Slayer แค่สองตัวนะครับ ยืนแทงอยู่ครับ ได้ item อีกแล้วครับทุกคน มาอีกแล้วครับ item เราก็ ลงไปอีกตัวเลยครับ นี่ลงไปตุ๋ยหลังงี้เลย นี่ครับแล้ว up เลยครับหนึ่งสองสามครับ ใส่ดาบด้วย นี่ตุ๋ยหลังเลย เงินเราเหลือแล้วครับ ตอนนี้ อุ้ย item ใหม่แล้วครับ ได้ดาบอีกแล้วครับ ใส่เลยครับ wave สุดท้ายครับทุกคนบอสบอสหลุดครับทุกคน บอสหลุดครับ เราแตกไปตัวนึงแล้วครับทุกคน ขายว่าเราต้องเอาไปวางใกล้ๆครับ บอสแตกไปแล้วครับ ตอนนี้ โอ้โหเกือบครับเกือบ เย้ ตอนนี้เราก็ชนะแล้วครับผม นี่เราก็ได้เงินมาเจ็ดสิบห้าบาท สนุกมากทุกคน เฮ้ยแบบอยากให้ทุกคนได้มาลองจริงๆอ่ะแบบมันมาก นะครับ เล่นเพลินๆ แล้วถ้ามีเพื่อนๆนะโอ้โหสี่คน มันก็จะผ่านด่านได้เร็วกว่านี้นะฮะ อ่ะนะครับ ก็เอาเป็นว่านะครับ ถ้าใครที่อยากลองเล่นนะครับ ก็เข้ามาลองเล่นกันได้นะครับ กับ Roblox Tower Defender Beta นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ที่ด้านล่างให้นะครับ ก็ใครที่อยากลงนี้ก็จิ้มเข้าไปเลยนะครับ เล่นง่ายๆ สนุกมากครับ ต้องบอกว่าสนุกมาก แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำใน อี พี ต่อไปเนี่ย เดี๋ยวผมจะเก็บตังค์นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมา summon พวกตัวละครในเรื่องดาบพิฆาตอสูรกันนะครับ ว่าจะมีตัวละครไหนที่มันเก่งแล้วมี skill อะไรต่างๆบ้างนะครับ ก็รอติดตามชมใน อี พี ต่อไปให้ดีนะครับ ก็เป็นว่านะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe ช่อง NEGIKILEN นะครับ มุ่งสู่ ห้าแสน Subscribe ไปด้วยกันนะครับ ผมขอสัญญานะครับ ว่าจะพาทุกคนและดาบพิฆาตอสูรไปถึง หนึ่งล้าน Subscribe ครับผม เรามา หนึ่งล้าน Subscribe ไปด้วยกันครับผม แล้วก็ถ้าใครที่อยากสนับสนุนให้ผมทำคอนเทนต์สนุกๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถสมัครสมาชิกรายเดือนกันได้แล้วครับ ง่ายๆเลยครับ แค่กดปุ่มสมัครข้างๆปุ่ม Subscribe ใต้คลิปนี้เลยนะครับ แล้วมันจะมีแพ็กเกจให้ดูนะครับ ก็สามารถเลือกดูแพ็กเกจต่างๆได้นะครับ โดยถ้าใครที่อยากจะมาเล่นเกมกับผมนะครับ ก็จะมาอัดคลิปกับผม อยู่ใน Discord มี Discord คุยกันส่วนตัว มีไลน์กลุ่มส่วนตัวนะครับ ก็สามารถสมัครกันในระดับหน่วยพิฆาตอสูร สามร้อย บาทต่อเดือนได้นะครับ ก็จะเป็นกลุ่มพิเศษที่ผมจะมาเล่นเกมด้วย และจะมาพามาอัดคลิปด้วยนะครับผม อ่ะ ก็เป็นว่าสมัครกันเข้ามาเยอะๆแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ กดกระดิ่งรอไว้เลย อี พี ต่อไปสนุกแน่นอนครับผม สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ